คล็อปเล็งปีกตัวใหม่ซัพพอร์ตโมซาลาห์วันที่ ห้า ตุลา สองห้าหกหก จากรายงานของ วันฟุตบอล ดอทคอม เผยว่าเยอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของทีมลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจเปโดรเนโตปีกทีมชาติโปรตุเกสของทีมวูฟแฮมตันอย่างจริงจัง พร้อมเจรจาเพื่อคว้าตัวร่วมทีมในตลาดนักเตะเดือนมกราคมทันที หลังจากเพิ่งดวลกันในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อไม่นานมานี้โดยเกมดังกล่าวเปโดรเนโตทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้มีข่าวจากสื่อในอังกฤษออกมาว่าคล็อปอยากได้แข้งโปรตุเกสรายนี้เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นอย่างมาก โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอาร์เซนอลก็สนใจดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีเช่นกัน ซึ่งทางวูฟแฮมตันก็มองว่าเปโดรเนโตคือผู้เล่นคนสำคัญของพวกเขา และมีค่าตัวไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ แน่นอนว่าด้วยอายุที่ยังน้อย เล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายและขวา ซึ่งเป็นนักเตะแบบที่ลิเวอร์พูลกำลังตามหา ทั้งนี้เปโดรเนโตย้ายมาจากวูฟแฮมตันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเจ้าตัวก็มีผลงานที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นตัวหลัก และสร้างโอกาสทำประตูให้กับทีมได้มากมาย โดยเจ้าตัวยิงไปแล้ว สิบสอง ประตู จากการลงสนาม หนึ่งร้อยสิบแปด นัด ในตำแหน่งริมเส้น ขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว เวอร์นิวส์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ